เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
ด่วนก่อนคลิปจะโดนลบ เณรน้อยแอบถ่ายคลิปหลวงตาข่มขืนอีด่างบนกุฏิข่าวแบบนี้คนไทยชอบอ่านนัก แล้วแชร์อุตลุด แต่ข่าวดีๆ อ่านแค่หัวข้อแล้วก็ปัดผ่าน เช่นข่าวนี้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับมอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดพิธีรับมอบรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน 10 คัน และสถานีสลับแบตเตอรี่จากบริษัทฮอนด้าจำกัดสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน 10 คันนี้ จะนำมาใช้ในโครงการวิจัยเครือข่ายการเข้าถึงทางวิทยุและแสงแบบไร้รอยต่อสำหรับการสัญจรอัจฉริยะและการสื่อสารระดับภูมิภาคด้วยการประดิษฐ์ต้นทุนต่ำ
การสื่อสารระดับภูมิภาคด้วย การประดิษฐ์ต้นทุนต่ำนะครับ ภายใต้ การสนับสนุนนะครับของ e-Asia Joint Research Program ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือในระดับนานาชาติครับ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมเรื่องของการนำไปสู่การเป็นเมืองดิจิทัลสีเขียวนะครับ เป็น Green City นะครับ แล้วก็โดยโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะที่เราจะทดลองใช้กันนะครับ การสนับสนุนของทางจากไทยฮอนด้าจำกัดในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะ ช่วยในการดำเนินโครงการวิจัยเนี่ยให้เป็นไปอย่างราบรื่นมีของจริงมาทดสอบทดลองใช้นะครับ แล้วก็เป็นการแสดงถึงความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรมและสถาบันการศึกษาในการประยุกต์ใช้จริงนะครับ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองก็มีเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืนนะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ในการนำไปสู่การขยายผลสู่การใช้งานในภายนอกนะครับนั้นในการที่เรามีการดำเนินการเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของการใช้เรื่องของการสัญจรอัจฉริยะด้วยพลังงานสะอาดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอขอบคุณทางบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับ ทางดร.อารักษ์พรภานะครับ ที่เป็นผู้ที่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันดำเนินโครงการนี้นะครับ กับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ กับสถาบันวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับ ที่จะ ทดสอบทดลองและจะขยายผลต่อไป ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของสังคมที่ยั่งยืนนะครับ ของ ประเทศไทยต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
หลังจากพิธีกล่าวขอบคุณแล้ว ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็มอบของที่ระลึกขอบคุณดร.อารักษ์พรประภา ประธานบริษัทฮอนด้าจำกัด ก่อนบันทึกภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก ชื่นมื่นแล้วครับ ทั้งผู้มอบและผู้รับ อันนี้ก็จะไปใช้ประโยชน์กับคณะวิศวกรรมศาสตร์มช.ในการโครงการดังกล่าวที่เล่ามาให้ฟัง ต่อจากนี้ไป มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะไร้เสียงไม่มีหมอกควันพิษ เสียงรบกวนก็จะไม่มี นักศึกษาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อาจารย์ก็จะมีคุณภาพชีวิตและอากาศหายใจสะอาดมากขึ้น ยิ่งอยู่เชิงดอยสุเทพเนี่ยอากาศเย็นสบายนะฮะ ถ้าใช้รถที่มีเครื่องยนต์ก็แน่นอนหมอกควัน ความร้อนเกิดขึ้นแน่นอน แต่ใช้ไฟฟ้าแล้วปลอดภัยครับในเรื่องอากาศไม่เป็นพิษต่อปอด แต่อย่างว่าระบบไฟฟ้าของไทยความแรงยังไม่พอ หมายถึงว่าถ้าชาร์จทีเดียวกันหลายๆคันเนี่ยไฟอาจจะตกได้ ดังนั้นการไฟฟ้าก็ควรจะปรับด้วยนะครับ ปรับให้ไฟฟ้าเสถียร รถไฟฟ้ามากขึ้น การใช้ไฟฟ้าก็มากขึ้น ที่จริงแล้ววิจัยกันทำระบบโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าทางแสงอาทิตย์จะดีที่สุดเลยครับ
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ